ถึงลมหนาวมันเย็นใจ ลมพัดเย็นบ่อยวอยหัวใจคอยเป็นเวิงว่าง ละนั่งอยู่เทียงลมทาง ฟังแต่เสียงนกห้องโอ้ยทางน้องแห่งกังวล ละมาปลายปีนี้น้องคิดไปใส่นี้บ่พ้น ครั้งหนึ่งนัดกับแฟน แม่นไปไกลเหลือแสนให้ห่วงแฟน แน่เด้ออาย ลมพัดเย็นไม่เว้นทุกวันคลำครวญหน้าหนาวจวนไกลห่างช่างน้อยใจ หมดหน้าหนาวหน้าร้อนรอต่อไป อยากเห็นชายในฝันหันหน้าคืนลุกนั่งยืนค่ำคืนมองภาพแฟนคนไกลแดนคิดถึงเราบ้างไหมนอ เป็นคนคอยน้อยใจนั่งคอนี่ก็รอถึงปีพี่ยังไม่ มา ตาเฮาเอ่ยบ่เห็นเขาเลยวันมือจอบซองเห็นแต่ของรถวิ่งชาวบ้านเพิ่นมาคนน้องทารออยู่เมื่อปีเต็มที่คอยไล่สีจอยตายหมดแล้วมองไปแถวสลากลางบ้านคิดพ่อความหลังข้าวคลังชายอยู่เห็นกันน้ำเศร้าให้เข้าเอานางคุยล้อมลุยยำน้ำเปื้อนโคลนทำหน้าหน้าฝนพร้อมสู่ทนเคียงไหล จำได้ไหมน้องคำนั้นเป็นคำพูดใคร เมื่อห่างเหินไกลทำไมปล่อยใจลืมเลือนคอยนั่งคอยจะน้อยใจจากวันเปลี่ยนไปคอยเปล่าเขาไม่มาเยือนข้าวปลาไม่กินโรคร้ายมันยิ่งคอยเตือนน้ำตาเป็นเพื่อนมันเหมือนคนโคโร ทวินไม้เป็นแฟนสอนทวินน้อยไม้เป็นแฟนซ้อนหวังนอนเคียงอายอบอุ่นค่อยๆไปใจนั่งแห่งวุ่นเหงาหายคักว่ายังเสียงห้องสั่งนกเข ขันละคอนเสียงห้องตั้งนกเขาขันละคอนแสนอาวอนค่อยอายสุมือสลึมสลือสิตายแล้วสิตายแล้ว สายลมหวนชวนชื่น นี่เป็นยามกลางคืนสปอตไลท์ใส ซอง ซุ่มสาวเสิร์ฟและนักลองกำลังจ้องซองหา บ่ต่างกันดอกแม่ป่าคาเฟ่ใหญ่ในเมืองกรุงไผผู้มีเงินถุงจังเที่ยวกลางคืนไทย ในสมัยเดียวนี้เห็นมีหลายแต่ได้ผ่าน ล้วนแต่ห้องอาหารภัตตาคารลานขาแสงไฟจ้าหุงกระจาย ประดับตามซื้อป้ายน้อยใหญ่คาราโอเกะคนหลงไหลจนเละกระทั่งโตฉันนี้ หลงแสงสีหลงเงินก่อนบ่อ่อนซ้อนทอดผัวเก่า หลงสุราน้ำเหล่าแรงเศร้าแตงแต่โต มันสุดแสนแต่สิโกสนุกโชมีนาสุกุลาซอยซืน มื่อนี่เดิกเดือนแล้วสิปีดลานเชกเงิน บอกล้าปูของเอิญย่านกวนเพิ่นผู้นอนหลับเก็บเอาเงินมานับอยู่ผู้เดียวยามนี้เขียนบัญชีลงไฟ ส่วนลึกของหัวใจก็ยังได้คะนิ่งห่วง ยามใดเศร้าสวงเหล่าคิดเห็นเจ้าพี่จัน นับตั้งแต่เขาพาหนีจากบ้านเวลาผ่านก็หลายปี ลูกก็มีน้ำกันส่วนฉันบ่ใช่เยือง ลงล้มลวงอาเซียเดี๋ยวนี้กลายเป็นเมียเจ้าของร้านอาหารใหญ่ สิขึ้นไปกะบ่ได้เขาเห็นใส่ยานหายแหง จำเป็นเลยต้องแกงซ่อนเงินไว้ภายในพอให้เขาตายใจพองอยากไปยามยื้อคงสิมีจากมือเวลาไปหาลูกผูกหัวใจไว้อ่อนตอน แม่นอนใดบ่หิมตา นี่นา พี่น้องเอ้ยวาสนาก็บ่ได้มีความสุขเพราะปันใดดอกมาอยู่น้ำเฮียหลีก็ได้เฮียหลีก็จักเป็นจังใดดอกเฒ่ากะเฒ่าจักสิเฮ็ดจังใดวาสนากุมอกกุมใจ มื้อนี้วาสนาสิปิดลานเช็คเงินแล้วก็สิลงบัญชีไว้ให้ลูกกับผัวก่อนนะอายบุญจันทร์กับลูกยากสิไปจังใดมาจังใดบุปานนี้ก็ได้ สิเขียนบัญชีลงให้ อายบุญจันทร์ก่อนดอก
จะเด็ดเดินตะเวนเล เกเร ไปหลายบอน เดี๋ยวนี้เมื่อแทงอ่อนเขาบ่กินสีมือเงินสีซื้อกะบ่มี เพราะว่าในระยะนี้มันถึงวางตาจนตำรวจวนเที่ยวจับนับมาหลายครั้ง ได้ลบหลังลบหน้าไปนำผู้นำผาหาลีหาซอนจนเดี๋ยวนี้ใจอ่อนกินหรือนอนกะยาแค้นมันแสนเอาอังกะใจ หนีไปใส่กะบ่ได้เที่ยวลบหลีกย่านคนเห็นแนวตัวเป็นคนพานก่อการคดีไว้ ตอนนี้พ่อหาทางมาได้เอาตนพ่อพ้นผ่านแย่งใส่ห้องอาหารของเสียหลีมือนี่บ่มาจีผู้ใด แต่มีแนวอยากได้เงินก้อนใหญ่ที่ค่ากันเงิน203,000ที่ได้ค่ากันไว้ เสียหลีนอนหลับแล้วหรือใดนอจังเอินใส่ บอกว่าตื่นไวไว ในหัวใจมันเหี่ยงหอน ขอเงินก่อน แม่นส่งคืน โอ้ยละนอ เสียหลี เสียหลี
เสียงภายนอกบ้าน
โอ้ยเสียหลีนอนรับแล้วหรือใดน้อยเฝ้าตื่นขอให้รีบลุกขึ้นผมมีเรื่องสิกวนตัว
เป็นไผน้อมาเอิญกวนคนย่ำเด็กดื่นระวังปืนลั่นใส่โป่งโตเจ้าแม่นผู้ใดล่ะ
บ่ย่านดอกกะลาปืนซื้อ
ไผล่ะฮะนี่ กระเป๋าก่อย ห่วย เอามาคือแท้ ไม่ได้จะเด็ดบ่นั่น
จะเด็ดหัวใจเต้น
บ่แม่นบ่
พอมองเห็นเกิดป่ามาเบิ่งหูตาหน้าผากแก้มแนมแล้วพองสยิว
โอ้ย
เบิ่งจมูกและปากคิ้วอยากลิ้วกอดให้สมใจคิดไปไปมามาว่าแม่นสาวคนนาน ผู้อายเคยหมายมันเบิงรูปร่างผิวพรรณของน้องมันต้องแมนพ่ออยากย่างไปกำแขนแต่หากยังบอกกล้าย่านนางลาดาพี่ชาย
เป็นผู้ใดกันแน่
เห็นน้องเอ้ยซื้ออายหมายความว่าต้องเคยเห็นว่าแม่นเป็นผู้สาวหากวาสนาแต่ข้าวกี
ไอ้จเด็ดแม่นบ่เนี่ย
แม่นเจ้ามาอย่างพี่มีหลักฐานล้านบักใหญ่ เลยเราตัดสินใจใส่ว่าจาแอลอ่อนถามน้องพองอยากอาย เป็นจังใดกรุณาบอกอายใช่พี่ยังสงสัยขอให้ไขความจริงต่อพี่ชายอย่าอายตาล
ไอ้จเด็ดอีหลีแม่นบ่เนี่ย
แต่ก่อนเน่าในบ้านโนนสำล้านนั่นแม่นบอโทษเด้อแม่นวลละอ่อเจ้านั้นพ่อสิตอบให้พี่ชายหูบอละนาง พี่เหลียวเบิ้งรูปร่างเมื่อทุกอย่างบ่มีผิดวาสนาเจ้านั้นคงบ่เคยคิดต่อพี่ชายพอดี
ไอ้จเด็ดอีหลี
มาอยู่กรุงทางพี่ศักดิ์ศรีเจ้าสูงทรง
สูงละเนาะ
นี่จังแม่นสมประสงค์เหลียวเบื้องลักษณะเจ้าสมเป็นเท่าแก่รวย เป็นจังใดขอให้นั่งดันช่วยบรรยายต่อพี่สงสัย ผัวไปใส่ให้ร้องจายาวามากวนเจ้า
จะถามหาเถอะผัว
เป็นจังใดให้ร้องเว้าผัวนั่งตายแล้วหรือบออายจเด็ดที่ต่อใจยังขอห่วงหอย เป็นผัวน้อย กะสวนใคร
ไอ้
ละนอ
จะเป็นอีหยัง
ลูกพ่ออายตื่นเต้น
บ่
โอ้ยอัน
ไอ้จเด็ด
โทษหลายๆเด้อหลายอย่าหาว่ามากวนขอทบทวนความหลังแม่นเจ้ายังจำได้บ่เจ้าแม่นไผกันลาเจ้าคือวาสนาแฟนอายตะกี้บ่ยังเหลี่ยมๆเนี่ย
วาสนาตัวเนาะ
วาสนาอีหลี
จ้า
โอ้ยจังใดจังใดมาอยู่พี่ตื่นเต้นขนาดได้เดียวเนี่ย
วาสนาก็ตื่นเต้นคือกัน
ได้ลูกเจ้าคนน่ะล่ะ
เอ้ยว่าต้องเว้าเรื่องลูกเรื่องผัว
โอ้ยหมอบุญจันทร์คือสิ ได้เป็นเฒ่าแก่เนาะ
ฟังเด้อสิเว้าสู่ฟัง
เว้าเบิ่งล่ะโอ้ยเนาะ
วาสนาฟังใช้เป่าจำเอาเกียงตลอด
ของแท้บ่ล่ะนี่
ของแท้
อยากได้เด้
ใช้มาออดออมเป่าหวานจ่อยอ้อยใจ วาสนานี่กับพ่อสิหูใดว่าเพิ่นใส่คำหวานเกิดลำพันลำลึกนึกไปใจน้อย ได้ยินคำชายต่อยเชิงสำอ้อยอ้อยอิน ถ้าเป็นพาต้องลืมศีลพอได้ยินแถบสะดุ้งเสียวสานทั่วกาย
โอ้อีหยังกว่าลาเสียวชาติวะตีโอ้ยอายกับเสียวคือกันไหมล่ะ
เสียว พอได้ยินแถบสะดุ้งเสียวสานทั่วกาย ผู้แก่ใจว่าอายยังหักสมัครปองเห็นพี่มองสบตาท่าทางพี่หวังใจ
กระจุ้มกระจิ้มจริงๆ
ฉันเลยไขประตูแยมแนมชายให้ท่ายทรง
โอ้อย่าเล่นแอลละไอ้บ่มัก <laughs> โอ้ยแอลไหม
ขั้นเมนพีใจประสงค์น้องกับพ่อสิลับใดขอเป็นไผ่พอกำนัน
โอ้มองนี่บ่แม่นมองรูปละรูปลงมาต่ำๆเลยจังก่อน <laughs>
ย่านแต่ทั้งพี่นั้นล่อหลอกให้ควยเขินหรือบังเอิญได้มาพบโยกย่อให้พอแล้ว
บ่ โอ้ โอ้
ยังจ่าอย่ายั่วหลาย หรือบังเอิญได้มาพบโยกย่อให้พอแล้ว เป็นจังใดก็ตามแล้วถึงมีผัวเคยกลัวกอม
นางนี่ก็ได้ละมันเปื่อนตัว <laughs>
เขินเนาะ
นาง
ฉันยินยอมสิเป็นของพี่ไทยบ่มีใดนายแนง หวังว่าพี่คงบ่แกล้งเว้าออกจากใจจริงสิว่าหญิงหลายผัวสัวซ้ำกะตามแพ้
ว้าว
ไอ้จะเด็ด เดี๋ยวนี้ฉันมันแย่มีห้อยแผลให้พ่อยทาง
เป็นหยังล่ะนาง
น้องคือคนผิดหวังมาได้ผัวผู้เฒ่าเห็นเจ้านึกสะอ่อน
เอาหัวจังสัน
อ้ายจะเด็ด อ้ายบุญจันทร์ผู้ที่เคยอยู่สอนการล่าเลิกกันนี้
เอา
เลิกกันแล้ว
ป้ากันแล้วตัวสนิท
จ้า
ว่าคือดีแท้
สิบอกให้ฟังอีกอันหนึ่งเด้อกับเฮียหลีกะแสนเซ็งเก่งแต่คำคุยเว้า
อย่างนอกนี่เนาะ
เฮียหน่อยเฮียหลี
โอ้ยปอบทางมือเอ้ย
กับเฮียหลีกะแสนเซ็งเก่งแต่คำคุยเว้า ฉันยังสงสารเจ้าข้าวหลังข้างอดีตยามใดคิดพออายฉันนอนให้อยู่ผู้เดียว คำใช้จากกายเกี่ยวสิเดชเดียวพ่อปานใด ขั้นเต็มใจยอมรับสิแตงของเดียวนี้
ว้าวว้าวยังไงจะสีไอสีสวอยล่ะ
ผ้าหนีไปกันนี้ใดสิไปใส่น้องบอกว่า
โอ้ยว่าเป็นท่าแล้วนี่ล่ะไอ
บ่ย่านเลยไผสิซาแม่นฟ้าพาน้องกลับใด
ไอบ่เป็นตายูแล้ว
สาบานให้บ่าวพี่ชายเอ้ยพี่เอ๋
แต่ว่ามันบ่เป็นมองรูปมันอยู่แต่แอวลงไม่ได้
ไอจะเด็ด อายยังหักยังมักวาสนาอยู่คือเก่าบ่ล่ะ
บ่มากจะได้ล่ะเอ้ยนำหาตั้งแต่สมัยบุญบั้งไฟอยู่บ้านโนนสำราญเนี่ย
น้ำหาว่า
น้ำหาวาสนา
บาดคือเป็นเตลิโตนแท้อาย
จนได้มาเป็นลูกน้องเฮียหลีนะไอ้ก็ได้
เจ้าก็เป็นลูกน้องเฮียหลี
เป็นลูกน้องเฮียหลี
หยุดเดี๋ยวนี้วาสนาอยู่น้ำเฮียหลีวาสนาสิบอกให้เด้อวาสนานั่นรอมันโอนทรัพย์สมบัติให้วาด ร้านอาหารนี่ก็เป็นของวาด
เป็นของวาสนาแล้ว
จ้า เดี๋ยวเบิ่งดูเนี่ย
โอ้ยท่องตัวท่องแถม
มือนี่เหลือก
มันสื่อให้วาด
ของ เสียหลีน้องบ่ทำอิม
อยู่ในกระเป๋า
ว่าสิลูกขึงซีมบักอร่อยบักบ่พ่อขอซ้ำหวังเที่ยงคืน
ปาด
ยึงหางหลังหางนา ว่าแมงวากสนาเข้าห้องน้ำกับบ่แมง
บัญชี
บัญชีรายรับได้ไร
เท่าเสียหลีเลยแรงเหลียวงวกพุ่งงวกพี่จักไปลี่อยู่บองไหล
โอ้มีแต่เงิน
อ่ะ
จะเป็น
ลังอยู่พุ่มดอกไม้เหงลังอยู่สองโค้งสั่งมาทำสับปะลงหลอกสร้างเป่งแล้ว
โอ้ยเอานี่ไปขีดตะแล่อ้ายแหละครับว่าเงิน โอ้ย โอ้ย
เท่าเสียหลีจงงงบ้าบักไหลแมงจะเล็กมาไอ้ลูกน้องหลอกคงเก่า
โอ้ยอยู่ร้านอาหารมีเหล้าพร้อมตัวเลย
จะเล็ก
โอ้
จะเด็
เฮ้ยเป็นอย่างเหลจังเลยมานางเฝ้าเมียเฮาลี่เฮกอีหยัง
โอ้ย
ต้องยาก
หรือตัวคิกต่อตั้งหวังสิรูปหลังเฮาหูแล้วเศร้าให้หนีไปอยากว่ายังให้ร้องเวา
อ้าว
อย่าเลยมาหาเฝ้าเมียเฮามังบ่แมง เฮกแบบนี้คือเมียแผงสวงเงแสงที่ข้างไว้สิเศร้าให้พอบ่มี
โอ้
เพราะว่าทุกมือนี่รายได้ตามตกใส่เจ๊ครึ่งไปหากำนังเพกไปเจ้าขายละลอย อยากไหลเงื่องน้ำข่อยคุกพงเอาสิเข่าทาง ไปนี้ไปวาสนาไปหาน้องถ้าแม่น้อง สีมาของเอกอีหยัง คนงาม ว่างไอ้ว่าง เลือกกันรู้อยู่แล้วว่าบักจะเล็กมั่งแมงผู้ไหลเลือกกับแมงผู้ไหลหรือเป็นเมียว่าละบักจะเล็กมั่งเป็นลูกน้องเก่าหรอหรือไปพัวพังกับมังเฮกมั่งล่ะ
โอ้ยเฮียหลีเป็นหยังวาสนาสิบ่ฮู้ พ่อกันที่เท่าเสียหลีผีบ้าฉันขอล่าเอาไหมอยู่น้ำเจ้าบ่ได้อภัยให้อยาวากันค่อยเสียวกับเจ้าไปเฮ็ดหยางเท่ากะเท่าค่อยต้องเอาหนุ่มไฟแรง
โอ้ยเบิ่งตาแอวอ้ายโลดลาเนี่ย
วาสนา
ไม่หยัง
ว่าบ่คิดว่าฟังเลยว่าฤาษีเปียงใจไปไล่ง่ายหลายแบบนี้
เป็นหยังมันสิเปลี่ยนบ่ได้คนเฮาน่ะเฮ็ดหยังก็ได้เบิดทุกอย่างล่ะสมัยซุมือนี่
วาก
โอ้ยอย่าฝ่าไปให้อ้าย
บ่ต้องหยอกผัวเลี้ยงหน้าไปเขาบองเขาบองไป
เมียหลีผู้ใดหยอกเจ้าเล่นฮะ ไปเจ้าสิไปหาเอาเมียน้อยเมียใหญ่ทั้งไหนก็ไปวาสนาบ่ได้อยู่น้ำเจ้าแล้วบ่อยากอยู่แล้วผัวเฒ่าบ่เอากินไข่ลวกมือละ10 หน่วยก็บ่ขึ้น
โอ้ อ้ายบ่ต้องกินไข่ลวกเว้าเรื่องอ้ายเอ็ม150ขวดเดียวได้เรื่องเลย คือคักดีบันยัง
อีวาก มึงบ่ลาประจางกูเลยจริงไข่ลวกมือละ10หน่วยมันก็บ่ครึ่ง ครึ่งกูครึ่งไล่ลึงสองมึงอยากไล่สี่หาไว้มันก็บึงบ่ไหวเซ่
อ่ะ มึงว่าจานกูติบักเฮียหลี
ฮะ
วาสนา เอาอ้ายแน่นอนเป็นบ่
แน่นอน
ต้องจังสี่ฮะ เห็นบ่บักเสียเท่าวาสนาเขาเรียกเอาคนวัยรุ่นเคยขุนแกน เฮาบ่เอาดอกเงินแสนเฮาสิขอยกให้เอาไปไว้ถ้าแต่งเมียซะเด้อ
ให้มันหลอดเงินแสนอยู่น้ำข่อยนี่บ่อึดบ่อยาก
ไปวาสนา
ปะ ตายอยู่หันละบักแก๊กเฒ่า
วาสนา โอ้บ่ลาเหตุกะว่าจังสี่เลย เงินทองของเขาทุกสิ่งทุกอย่างองค์ให้มั่งเบิกตลอก มั่งปอกลอกจงเบิกเนื้อเบิกตัว โอ้ปากบ่ไหลเลย โอ้ยเสียหลีเหมือดบอนว้าว เขาเอาเมียหนีจากแม่เอ้ยพาเขาเป็นพอหาง พาเขาเป็นพอหางหัวใจว่างดังทะเล ยังกะเน่าเอเลเพแตกทลายหักเรือแห้งโตคุ้มหมักผัดลากไปน้ำสู่ เรือแห้งกูย่อมให้แนวใดทุกสิ่งอย่าง มรดกต่างๆโอนให้เขาตลอดทิ้นยอมขึ้นดอกเสือเขา โตเลยเหมือดบอนเว้า นางกอดเขาเก่าหัวเลยเหมือดตัวบ่เหลือยัง ลังน้ำตา ลิ้นย้อย สวนมักน้าวสวนอ้อยโอนให้เขาเกี้ยงตลอดแม่เอ้ยขอบใจถอดมากน้องเลยหมองซ้ำดอกไฟเฮา ขั้นที่ขึ้นไปหากำไปเมียและลูกเต้า เมียเก่าเขาคงหยัน อัศจรรย์ชีวิตคิดมา แล้วมันกุม ปั่นไฟสุ่มไฟจีต้องที่หาพิธีขามันตายเสียดีกว่า เมียไม่สั่งความสัวสวมเขาผัวรักเด่นสู้ที่ทนสู่ดอกเพื่อภัย มันบ่น่าเสียจังสิเลย
ว่าวาสนา มันแบนบ่ล่ะ
มันบ่แมนแล้วอ้าย
เป็นหยัง
อันร้านอาหารมันเป็นของวาดเป็นซื้อวาดเฮาก็ต้องเอาร้านที่ไล่มันหนีติล่ะ
อกละ
ว่ายแมนมันต้องเป็นคนหนีตัว
มันต้องเป็นฝ่ายหนีบ่แมนเฮา
เอาไปทำไม
โอ้ยมือนี่อดบ่ได้
โอ๊ย
เล่งปืนใส่ให้มันดับซะบ่ต้องเสียเวลานับสีเหนียวไก่
เป็นตาตายเนาะไปบักเฮียหลี
ให้มัน
หนีจากร้านอาหารของกูเดี๋ยวนี้
หนีไปได้แล้วเฮีย
อี
ร้านนี้มันเป็น
หลีเจ้าน่ะ
วาสนา
ร้านอาหารกู
มึงตายซะเถอะ
หนีไป
กูว่าตาย
อีกากี
หนี วาด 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 วาด
อีโมลากากี
วาด
อีหญิงเพชรยา อีลาพระหัวใจหมา สมใจกูแล้วกูไปแล้วเว้ย
บักเฮียหลี มึงบังอาจยิ่งเมียกูมึงก็ต้องตายคือกัน
มึงตายแล้ว
อุดมตกใจฟ้าวจนลืมข้าววิ่งแลนเสียงปืนนักน่วงเนียนอยู่ในลานได้ผ่านหูเร็วจ้าโปกจ้าเชิญ หยุดเดี๋ยวนี้
ว่า
หมออุดมคมอยู่ประตูบ่อลงก่อน
ให้ตีหัวไว้
ว่าเห็นชายนอนหลบไหลขาดใจบ่มี ฟืน
ใส่กุญแจไว้
พอเสียงปืนดังก้องอุดมร้องแลนเข้าเบิง อาจารย์ คิดบ่ถึงสิแม่นอายเป็นคนไล่ก่อคดี ต้องจับกลุ่มมือนี้อายหรือพี่บ่มีสน จำนวนกับหลักฐานพอเหตุการณ์มันฟอง จับตัวมันไว้จ้าปุก อย่าว่าผมคนน้องจองห้องขอร้องพี่ เหตุไปตามหน้าที่กฎหมายมีป้าผู้ไล่ขอคุ้มอ้ายไปไต่สวน เพื่อคดีสิได้มวนควรปิดฉากลงเอ่ยอ้ายเคยทำแนวใดต้องรับไปตามนั้น น้องสิพาขึ้นบ้านนุ่นสำล้านไปบ่พองเจ้าถูกล้อสีหนาสุลุงป่า ก็อยู่คอง
มึงเรียนกูยิ่งบ่
อาจเด็ด น้องขอจับคุมอ้ายนี่กฎหมายปรีซอนบัดนี้สร้างเรื่องห้อนคดีซ่อนคาเจ๊กตาย
นั่น
อาจเด็ด ผมไม่เคยคิดเลยว่าอ้ายเสียซัวปะนี่ จับตอนไว้
ส่งมันมาหาตีนคอย
พี่วาสนา
คอยบ้านเนี่ย
คุมตอนไว้
วาดอายุดี
พ่อ เสียงปืนดังโป้ง
โอ้ยสิตายโลกก็บ่ตายเนาะ
วาสนาทลาโล เลือดน้ำพองกระจายทั่ว นี่ละน้อ ผลลัพธ์ของคนสัว ใส่กำผัวและลูกน้อย จนเขา งอยเป็นรอยลาย
มาจากไหนอีก
คิดฮอดแท้ อยากเห็นหน้าผู้อายอยากไหว้พ่อ ขอยอมผิด
วาด
โลก
โอ้ย อีบาดถึงยิ่งเลือดบ่ออก
ว้าย
ก่อนสิจบชีวิตลอดคิดไปหลายเรื่อง
มันเป็นยังไงอยู่สู
พ่อลูก
ฉันมันเมื่อบ้านแล้วกูกลับขึ้นมาหามึงเนี่ย มันเป็นยังไงกูได้ยิงไผอยู่เนี่ย
คิดไปเห็นจนเกียง
ได้ยินแต่เสียงปืนตู้ไฟก็มาโลด
ตอนเฮาเคียงคุยกัน สัญญานั้นก็ยัง จื้อ อ้ายมีใจสาสื่อถือเทียงมัน โตฉันนั้นบ่ซื่อตรง
โอ้คนนั้นตายจริงๆ
เดี๋ยวนี้เป็นไข่โป่งผัวยิ่งทรงจนลงเอ่ย
ไปเมียนหมูตายไป
ต้องสังเว
ไปเมียนหมู
ยชีวิตคิดบ่ดีมีสุข
จังไหน
วาสนา
นี่หนังนี่ล่ะโอ้ย
ผิดเป็นคู่สิจำไป
หมอ
กระเป๋า คอยใส่
นี่แหละอยู่ต้นนาเนี่ยไม่หยังล่ะถามหากระเป๋าหยัง
ว่า
มึงจะเอาหยังจะเอาหยังเอาหยังบอกมาบอกกูลูกมา
ก่อนสิ้นลมหายใจ สิเส้นไปเป็นลาย ซื้อ
เนี่ยสิตายยังไม่แจกลายเส้นอยู่บัดนี้ บอก
เขียนหนังสือมอบทรัพย์สินให้แก่อาย
โอ้ มอบทรัพย์สิน
แนวสุดท้ายก่อนสิตาย
เดี๋ยวก็อยากจะผู้ลุงส่งให้
ขออวยพรให้แก่อาย บุญจันทร์พี่จงมีสุข อย่าได้มี ความทุกข์ดังที่เป็นมาแล้
ว่าพี่วาสนา
ว